กดหยุดได้ไหม ลองกดหยุดดูดีกว่านะ เสี่ยงเอา หลุดเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสปิน
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ที่หลายๆคนจะทำงานกันแล้วนะครับ ก็อยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนี่แหละนะ ช่วงนี้ยิงยาวไปเลย วันนี้ก็วันที่ สามสิบ แล้ว พรุ่งนี้วันสิ้นเดือน แถมยังจะเป็นวันเสาร์ด้วยนะฮะ ก็วันอาทิตย์พี่เป็ดก็จะหยุดพัก วันนี้ก็เข้ามาดูอาแปะกันเลย ช่วงนี้ก็เมื่อวานผีเข้าผีออก <laughs> ได้มานิดนึง ก็ไม่เป็นไรยังดีอยู่ อุตส่าห์ลงตั้งเบ็ดเจ็ดสิบห้านะ เพราะฉะนั้นวันนี้กดเบาๆหน่อยแล้วกัน คูณเก้าสองห้าครับ อืม เอาสูตรอะไรดี เมื่อวานออโต้ใช่ไหม วันนี้ สองจุดห้า ล้างหน้าไก่ดีกว่าครับ อยู่กับสูตรล่อแมวดีกว่า นะ <laughs> ต้องสับขาหลอกแก นี่จัดไป ล้างหน้าไก่หนึ่งครั้ง แล้วก็ย้อนกลับไปที่เบ็ดหวังผลเลย เอาสัก ห้าสิบ นี่แหละ ตอนแรกว่าจะเล่น ยี่สิบห้า นะ ลองใจร้อนดู เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเกลือใส่พี่เป็ดมาละรอบหนึ่งนะฮะ หนึ่งครั้ง ก็นับไปห้าครั้งนะนะ ครั้งที่ห้า ตั้งแต่ครั้งที่ห้าถ้ามันหมุนไปก็จัดไป จัดไป เอา โลนิ่ง อ้าว โอเค เออ อะไรวะผีเข้าผีออกไว้ช่วงนี้ เมื่อวานก็เกลือ ลงที่เบ็ดห้าสิบเลยนะฮะ ช่วงนี้ทำไมลงตั้งแต่ต้นเกม เฮ้อ วันก่อนที่บอกว่าไปกดในโทรศัพท์ ก็เกลือ คือมันลงเนี่ย สองจุดห้า เลย เพราะฉะนั้น ถ้าปั่นรอบแรกๆแล้วมันไม่ลง ลองออกเกมเข้าใหม่ดู แต่อันนี้ฟลุกไปเลย เฮ้ย อย่าเกลือก็พอ เอ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อวานมันเกลือใช่ไหม วันนี้เราต้องภาวนาว่าอย่าให้มันว่าว <laughs> เออ ค่อยๆหมุนดู โอเค โคตรเฮงเลย เร็วมากนะฮะ เอาคลิปนี้เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวลืมนะ เก้าโมงห้าสิบห้านาทีนะ วันศุกร์ จัดไป จัดไป จะเอาเหรียญนี่มันเรียงกันนะ ไม่น่าเชื่อเว้ย เพราะไม่คิดว่ามันจะลงเร็วมาตลอดอะไรขนาดนี้นะ ขอลุ้น <laughs> แบบมันยังอึ้งอยู่ ยังอึ้งอยู่ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ อาทิตย์ที่ผ่านมา มาลักษณะนี้บ่อยเลยนะฮะ เกลืออยู่ สองสาม วัน นี่ไงว่าวเลยหนึ่งทีไก่ อุ้ย เหรียญทอง ก้อนทองมาครับ รอดไป นี่ เราต้องตั้งเป้าคูณร้อยใช่ไหม อันนี้เหลือ สี่ร้อยสอง สปิน อุ้ย เนี่ยว่าว อะไรวะว่าวสองทีเลย <laughs> เอาวะ ไก่เคียงอย่างน้อยก็เกิน ห้าพัน แล้วนี่ เอา เจ็ดร้อยถ้วนนะไม้สุดท้าย โอ้โหได้ไอ้นี่ อะไรนะไอ้ผักขาวๆ หัวผักกาดนะ <laughs> อันเดียวแปดสิบเอาโอเคยังไงมันก็เกินมาสี่ร้อยนะฮะ อืม หมุนต่อเลยแล้วกันนะไม่ต้องไปล้างหน้าไก่แล้วปั่นเล่นไป อ่าพันสี่ไม่น่าเชื่อนะมันลงเร็วจัดไปเลยเอาจัดไปจัดไป อ๋อต่อกันเลยเฮ้ย เหมือนจะเคยได้หลายทีแต่ก็ไม่ได้นะอันนี้มีละมีเพื่อนคนหนึ่งเล่าให้ฟังนานนานมากผมออกมามันต่อเลยโอ้ยอะไรวะ เฮงวะเหมือนกับไอ้รอบก่อนซึ่งได้ทีเดียว หมื่นสองพัน เปล่าวะ จัดไป <laughs> ขอไก่แตกทีเดียวที่เหลือแกจะว่าวเพชรก็ไปบ่นกันแล้วอาแปะ <laughs> ตื่นเลยมันยังเช้าอยู่ปกติไม่ตื่นเช้ามากเมื่อวานเนี่ยพยายามที่จะ นอนให้เต็มที่นะวันนี้ก็เลย เริ่มปรับสภาพกลับมาก่อนโบนัสมันค่อนข้างต่ำไงก็เลยกะว่าจะปั่นเบาๆนะอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดนะโบนัส นี่ก็เอาแบบไอ้ปลายๆนะมาจิ้มเล่นไม่น่าเชื่อนะ <laughs> สี่สปินได้หกร้อยยี่สิบสี่เลยนี่ยังมีหัวสิงโตมาช่วยอย่างเงี้ยเราต้องเฉลี่ยให้ได้ประมาณ ไม้ละห้าร้อยแล้วตอนนี้พี่เป็ดบอกว่าตื่นเต้นมาก <laughs> มันไม่มือเหนียวอ่ะ บางทีหมุนก่อน ตั้งแต่แบบไอ้วันนั้นน่ะที่เหลืออยู่เศษๆมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วมันเด้งขึ้นมาคืนเขายังชั่วหน่อยนะฮะแต่อันนี้ลงสองรอบติดโอ้โห <laughs> ได้ยินแต่เขาเล่ากันมานะ ห้าร้อยถ้วนอุ้ยเหลือสี่สปินมันเกลืออย่างนี้มาแล้วมาแล้วไก่น้อย <laughs> พันสี่สิบ จัดไปเอาอย่างนี้แหละมันอาจจะแบบไม่ได้เต็มห้าพันหรอกนะมันคงจะประมาณนี้แหละแล้วก็เอามาต่อกันเลยอ่ะ เออ เหลืออีกสองสปินนะ ถึงขั้นหอบเลยไม่น่าเชื่อนะชัวเข้าไปไก่แตกหัวโอ้โหพันเก้า เฮ้ยถึงเลยอย่างนี้ถึงเลยห้าพันอุ้ยสองที อันวันก่อนนะลงเบ็ดเจ็ดสิบห้า เอาทำไมค้างอย่านะ <laughs> ค้างเว้ย อะไรวะไม้สุดท้ายอ่ะอย่าบอกนะถ้ามันหลุดแล้วแบบ ถ้ามันหลุดออกไปเลยอ่ะ มันไม่ได้นะ กดหยุดได้ไหม ลองกดหยุดดูดีกว่านะเสี่ยงเอา หลุดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสปิน เนี่ยอะไรวะ เซอร์ไพรส์ทำไงลองกด เอฟ ห้า เอฟ สิบเอ็ด ลองกดอะไรดีวะพี่เป็ดเคยแบบเนี้ยแล้วมันหายไปเลยลองกดขยายจอได้ไหม ไม่ได้เว้ย <laughs> ทำไงวะเนี่ย ออกตัดสินใจไหมออกมากดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อีกเอาออกเข้าใหม่เลยชั่ว มันจะเป็นไงวะ อ๋อ มันมาหมุนต่อ ข้างหน้ามันทำไมเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ๋อ มันรวมมาให้แล้วใช่ไหม อ้าว อย่างงี้มันจะให้เราอีกสิบสปินเปล่าวะ <chuckles> นั่งงงก่อน ไม่เคยได้แบบนี้อะนะ แล้วก็ไม่เคยหลุดแบบนี้ เคยหลุดออกไปแล้วเสียไปเลย แล้วพี่เป็ดโมโหมาก ยอดเป็นศูนย์ศูนย์ แต่ข้างหน้ามันเอาไปรวมมาแล้ว อ๋อ เหลืออีกหนึ่งสปิน อ๋อ ถ้าหลุดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โฮ นึกว่า อุ๊ย หัวใจจะ จะหายจะคว่ำเนี่ย เท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบ อ้าว โอเค เฮ้ย มันให้นะทีสุดท้าย ก็ดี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 กว่ามันหายไป พี่เป็ดเคยหายไปแล้วแบบแม่งโคตรโมโหเลยนะ โอเคอยู่ หมุนต่อแล้วไปต้องล้างหน้ากงหน้าไก่แล้วมา ไม่ต้องมาปลอบใจเลย โอ้โฮ หัวใจจะวายอะเมื่อกี้ไอ้ดอกหลุดน่ะ ไม่น่าเชื่อเว้ย ลงสองทีติดนะ โคตรเซอร์ไพรส์เลย แต่ไอ้เมื่อกี้บอกเลยเซอร์ไพรส์มาก กลัวมันหายไป <chuckles> กลัวแบบ เฮ้ย มันลงต่อกัน มันเป็นบั๊กหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ชัวเข้าไป เนี่ยหอบเลย หอบเลย อ้าว แต่ก็ถือว่ารอดตัวไป ทุนเราแค่ เก้าร้อย เอง เพราะฉะนั้น จัดไปเลยนะ ล้างหน้าไก่แล้วก็ลองไป bet เจ็ดสิบห้า ดูเว้ย เผื่อมันฟลุกเว้ย ถ้ามันลงอีกทีนึงนี่ โอ้โฮ ฉลองกันทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> bet เจ็ดสิบห้า นี่ จัดไป ไม่กลัวอะไรแล้ว เอาไปเลย บอกมัน เออ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่เป็ด มันรู้สึกมันกระตุกกระตุกนะ ใช่ไหม กระตุกไหม อย่านะ อย่านะ <laughs> หมุนลองหมุนดูก่อน นะ กระตุกนิดๆนะ ทุเข้าไป แล้วมันไม่ ไม่ smooth เหมือนตอนแรกๆ มันเป็นอะไรวะ หรือเป็นเพราะเน็ตมันหลุดเมื่อกี้ป่ะ งงอะ นั่งงง <laughs> เดี๋ยวไม่รู้จะทำไงอะ มันกระตุกกระตุกอะ อ่ะ ไม่เป็นไร มัน มันน่าจะหมดแล้วแหละ ก็เป็นการ landing ไปเลยแล้วกัน ถ้ามันเข้าก็เรื่องของมันนะก็ <laughs> บอกเลยอันนี้คือมวยวัดแหละ รอบแบบท้ายๆแล้วนะ ก็หมุนไปแล้วกัน มันกระตุกนิดๆนะ ปวดตาพี่เป็ดไม่ชอบอะไรที่มันแบบกระตุกกระตุกเชื่องช้าอะไรอย่างงี้นะ อ้าว โอเค landing แหละ จริงๆมันก็อยากได้นะ แปะ <laughs> แต่มันไม่ ไม่ได้ โอ้ ถ้าได้สามไม้ติดนี่รับรองพุ่งปรู๊ดปรู๊ดเลยนะฮะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ชูเข้าไป ยี่สิบห้าก็ได้ ดูดิ มัน มันดูดอย่างเดียวเลยว่ะ เอ้า ไม่เป็นไร คืนทุน <laughs> ยังไงก็กำไรอยู่อะนะ เออ หัวใจจะวายรีบออกเกมดีกว่าเว้ย เดี๋ยวมันหลุดอีก <laughs> อ้าว โอเค มันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เป็นครั้งแรกที่ลงต่อกันสองอัน แถมมีเซอร์ไพรส์ทำท่าจะหลุดให้พี่เป็ดตกใจเล่นด้วย ใครเล่นก็ขอให้โชคดีแบบนี้แล้วกันนะ เจอกับพี่เป็ดอีกทีวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่อยู่ด้วยกัน แถมยังจะเป็นวันสิ้นเดือนอีก วันอาทิตย์หวยออกด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โชคดีทุกคนครับ อุ้ย เฮงโคตรโคตรเลย แต่แบบตอนมาหลุดพี่เป็ดมือเหนียว <chuckles>
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ